ธุรกิจของหนุ่มหมากปริญค่ะ สร้างอนาคตรอไว้ ต้องบอกว่าวันนี้นะเฮนจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มหมากปริญกัน ซึ่งมีแฟนคลับที่รู้จักและก็รักกันนะคะอยู่ทั่วทั้งประเทศกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ และด้วยความที่เจ้าตัวเองเนี่ยในเรื่องของความหล่อและก็หน้าตาฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครแล้วค่ะ ล่าสุดจะพาไปอัปเดตชีวิตของเขากัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าหาความมั่นคงให้กับชีวิตแล้วค่ะสำหรับหนุ่มหมากแล้วนั้นนะคะกว่าที่จะก้าวเข้าสู่วงการได้มาเป็นแบบนี้ได้นั้นเป็นนักกีฬายูโดทีมชาติเลยทีเดียวแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเก่งครบเครื่องด้วยแถมครอบครัวเนี่ยก็เพียบพร้อมคอย support เสมอ คุณพ่อของเขาเป็นถึงนายแพทย์ใหญ่นะคะ ที่บ้านเองก็ยังมีกิจการหลายอย่าง มีทั้งทางบ้านได้เริ่มทำมานานแล้ว แล้วก็ยังมีกิจการที่เปิดใหม่ทำร่วมกับพี่สาวเกี่ยวกับความสวยความงามอีกด้วย เรื่องของสุขภาพนั่นเอง เจ้าตัวก็บอกด้วยนะคะว่าไม่หยุดเพียงแค่นี้ก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาฐานความมั่นคงให้กับอนาคตต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ หากครั้งหน้ามีความคืบหน้าใดๆนะคะ ทางทีมงานจะเก็บเรื่องราวของหนุ่มหมากมาอัปเดตให้ได้ติดตามกันค่ะ